มาแล้ว ต้นมะนาววันนี้เดี๋ยวจะมาเก็บมะนาว นี่ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วล่ะ อันนี้ก็ลูกใหญ่มากเลย แต่เดี๋ยวเราจะไปตัดนู่น อยู่ข้างในนู่นน่ะ มองเห็นไหม ไม่เห็นใช่ไหม ไม่เห็นเดี๋ยวพาไปดู เนี่ย เนี่ยเห็นไหม สี่ลูกเลย มะนาวนี้อยู่บนชั้น 3นะคะ อยู่บนดาดฟ้า เดี๋ยวกิ่งมันใหญ่มากเลย เดี๋ยวไปเอากรรไกรมาตัดดีกว่า กิ่งนี้ก็ออกแล้วเห็นไหม ที่เราบอกว่ากำลังหัดโตเนี่ย กำลังโตละนี่ ใบบังอยู่ อันนี้ก็ออกประปรายนะ ออกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวไปเอากรรไกรมาตัด มาแล้ว กรรไกรมาแล้ว ตัดนี้เลยนะ ตัดเลยนะ ตัดเลยนะ ตัดเลย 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 เอาตัด ตัดสิ หนึ่ง สอง สาม นี่ มะนาวนี้จะไปใช้ ไปเข้าครัว บ๊ายบาย ไปแล้ว มีเศษอาหารที่กินเหลือก็เอามาใส่ให้เขา มันเป็นแบบปุ๋ยหมัก โอ้ ขอโทษ ขอโทษ เจ๊ลืมดู ลืมบอกก่อน ไทเกอร์ครับ ไทเกอร์ครับ เจ๊จะรดน้ำแล้วนะลูก เมื่อกี้โดนกาฟิลไปแล้ว ไทเกอร์ไม่กลัวเลยเหรอ ฮะ ไทเกอร์ไม่กลัวน้ำเลยเหรอ ไทเกอร์อยู่ในมุมกล้องหรือเปล่าลูก นะ นะ เคยปลูกแล้วล่ะ ตรงจุดนี้แหละ สมัยก่อนเป็นแบบดินแบบอ่างใหญ่เลย ปลูกต้นใหญ่ขนาดประมาณเนี้ย ต้นใหญ่มาก ครั้งก่อนมีความรู้สึกเกรง เกรงว่าเขาจะใหญ่เกินไป สมัยก่อนไม่ค่อยได้ขึ้นมาดูแลแบบนี้ ต้นไม้บนดาดฟ้า พอเจอหน้าแล้งก็จะเสียเปรียบต้นไม้ข้างล่าง เพราะว่าถ้าวันไหนเจ๊ไม่มีโอกาสขึ้นมาให้น้ำแล้วก็จะเป็นเรื่องเหี่ยวแห้ง ก่อน นั่นแน่ แอบน้ำที่ใบไม้อีกแล้ว ไทเกอร์ ไทเกอร์ชอบมากเลยใช่ไหมลูก มันมีรสชาติใช่ไหม กินน้ำจากใบไม้เนี่ย ดู ดู น้ำนะเจ๊มีวางไว้ให้ทุกที่เลย ทุกชั้นเลย สามชั้นก็สามที่ ชอบกินแบบนี้เหรอลูก <laughs>